ตะกร้าที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าขออนุญาตใส่เป็นสีครีมให้ดูนะคะ แม่ค้ารอบอกสี่สิบสองนิ้วนะคะ ใส่มาแล้วก็จะอยู่แบบนี้นะคะ ได้อยู่ประมาณนี้นะคะ ยังมีพื้นที่เหลือนะคะ ตรงแขนนะคะ แขนจะถึงข้อศอกนะคะ ตรงแขนจะไม่มีระบายให้นะคะ คุณลูกค้าขอโทษค่ะ ไม่มีซับในให้นะคะ ซับในฮะนะคะ จะมีให้แค่ในตรงตัวเสื้อนะคะ จะมีตรงตัวเสื้อนะคะ คอนะคะ คอเป็นคอกลมนะคะ เป็นคอกลมนะคะ ลายนะคะจะเป็นลายนี้นะคะ ลายโอซาเช่นะคะ ทางร้านเรียกนะคะ ทางด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะจะมีทั้งหมดแปดสีนะคะ สีที่แม่ค้าใส่อยู่นะคะ เป็นสีครีมนะคะ สีขาวนะคะ สีขาวค่ะ สีเขียวนะคะ สีเขียวค่ะ สีโอรสค่ะ สีดำนะคะ สีดำค่ะ สีฟ้านะคะ สีฟ้าค่ะ สีส้มอิฐนะคะ และสีสุดท้ายนะคะ สีชมพูนะคะ สีชมพูค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ กดสั่งซื้อได้เลยนะคะ ตะกร้าที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ